การเล่นเกมแบบ Single Player ส่วนใหญ่เราก็มักจะเสพในด้านเนื้อเรื่อง และก็ในด้าน gameplay ที่จะเน้นการเล่นคนเดียว ซึ่งมันก็ให้ประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม แต่ทว่าสำหรับบางเกม ถึงแม้ว่าเกมเขาอาจจะไม่เหมาะสมในการใช้ระบบ Multiplayer ที่จะพาเพื่อนมาผจญภัยในโลกเดียวกัน แต่เขาเองก็ได้ใส่ไอเดียเจ๋งๆในโหมด Multiplayer ที่บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องเล่นในโลกเดียวกัน แต่มันจะมีฟีเจอร์บางอย่างที่เราสามารถผจญภัยด้วยกันได้ หรือแม้กระทั่งเราสามารถช่วยเหลือกัน ถึงแม้ว่าจะอยู่คนละจักรวาลก็ตามสำหรับในคลิปวิดีโอนี้พวกเรา G-Content ก็จะมาพูดถึงเนื้อหาอย่างไอเดียสุดเจ๋งของโหมด Multiplayer ที่อยู่ในเกม Single Player ซึ่งก่อนที่เราจะไปชมกันผมก็ต้องฝากท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ ทางหลังบ้านเผยว่าคนที่ดูคลิปมากกว่า 50% ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ กดให้หน่อยนะ รวมถึงทางช่องเรามีเพจ Facebook ด้วยนะครับ ถ้าหากว่าใครอยากคุยกับผมโดยตรง หรือติดตามข่าวสารโซเชียลต่างๆ ก็สามารถไปติดตามได้เลย โอเค และเกมที่ว่าจะมีอะไรบ้าง เราไปชมกันเลยครับ The Sims 3 The Sims 3 เป็นเกมแนว Life Simulator จากทาง Maxis จะจำหน่ายจากทาง EA วางจำหน่ายครั้งแรกในปี 2009 นี่คือเกมดูดวิญญาณระดับตำนานสำหรับเกม The Sims 3 ภาคนี้ถือเป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ที่สุดของแฟรนไชส์เพราะเป็นครั้งแรกของเกมภาคนี้ที่มีการนำเสนอโลกแบบ Open World อย่างแท้จริง The Sims 3 เป็นเกมภาคเดียวที่มีการทำแบบ Open World คุณไม่ได้ถูกจำกัดแค่ในบ้านอีกต่อไป ซิมของคุณสามารถเดินออกจากประตูหน้าบ้าน ขึ้นรถแท็กซี่ หรือขี่จักรยานไปทั่วเมืองได้ โดยที่ไม่มีหน้าจอโหลดคั่นกลาง แต่ประเด็นมันก็อยู่ที่ว่าในเกมนี้สำหรับเกมภาคเสริมที่ชื่อว่า Showtime ที่ในภาคนี้นะครับมีการเพิ่มอาชีพสายบันเทิงเข้ามา ได้แก่นักร้อง นักกายกรรม นักมายากล และภายในตัวเสริมนี้มันก็มีระบบสุดเจ๋งอยู่ระบบหนึ่งที่ชื่อว่า SimPort ซึ่ง SimPort นะครับคือฟีเจอร์ออนไลน์ที่คุณสามารถส่งตัวซิมของคุณ ที่ทำอาชีพเหล่านั้นเดินทางออกจากเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณ ข้ามผ่านอินเทอร์เน็ตไปโผล่ยังเกมที่เพื่อนคุณเปิดการแสดงคอนเสิร์ต ซึ่งในระหว่างโชว์ซิมคุณจะได้ค่าประสบการณ์ ชื่อเสียง เลเวลอาชีพ ซึ่งจะขึ้นมากกว่าการเล่นแบบคนเดียว มันทำให้ตัวเกมรู้สึกมีชีวิตจริงๆมากขึ้น และรางวัลถ้าหากว่าคุณใช้ระบบ SimPort คุณก็จะได้รับของรางวัลเป็นเสื้อผ้าแนว steampunk ของตกแต่งบ้านหายาก และฉากเวทีคอนเสิร์ตระดับสูง ยิ่งถ้าหากว่าคุณทัวร์มากเท่าไหร่ คุณก็จะปลดล็อกตาประทับ เพื่อแลกของรางวัลเหล่านี้ได้ Middle Earth Shadow of War Middle Earth Shadow of War เป็นเกมแอคชั่น Open World จากทาง Monolith Production จะจำหน่ายโดยทาง Warner Bros. Interactive วางจำหน่ายครั้งแรกในปี 2017 นี่คือเกมภาคต่อจากเกม Middle Earth Shadow of Mordor เกมผจญภัยที่อยู่ในจักรวาลเดียวกันกับซีรีส์ The Lord of the Ring และยังคงได้รับบทเป็นทาเลียน เรนเจอร์หนุ่มแห่งกอนดอร์ผู้ซึ่งร่างกายติดอยู่กับวิญญาณเอลฟ์โบราณ ทั้งคู่มีเป้าหมายเดียวกันคือการสร้างแหวนวงใหม่ เพื่อต่อกรกับจอมมารซอรอนและกองทัพออร์คถ้าหากว่าใครที่เคยเล่นเกมนี้ท่านก็น่าจะทราบว่าระบบเด่นที่สุดของเกมนี้ก็คือระบบที่ชื่อว่า Nemesis System หรือระบบคู่ปรับ ซึ่งมันจะเป็นระบบ progress เลื่อนชั้นของทางฝั่งอูรุก หรือฝั่งออร์คที่มันมีความทรงจำถ้าหากว่ามันฆ่าคุณได้ มันจะสามารถเลื่อนยศและจำหน้าคุณได้ คุณสามารถแทรกแซงระบบการเมืองของมัน ให้มันมาเป็นพวกให้เป็นสายได้ ซึ่งจุดเด่นนี้หลาย ๆ คนค่อนข้างชอบ และมันคือเอกลักษณ์ของเกมนี้ไปเลย มันเหมือนเป็นการสร้างเรื่องราวส่วนตัวของคุณเองที่ไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่อง และเกมนี้นะครับมันก็มีระบบออนไลน์ที่ชื่อว่า Online Vendetta หรือการล้างแค้นแบบออนไลน์ ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าหากว่าคุณกำลังเดินทางในมอร์ดอร์อยู่ดีๆ คุณอาจจะแจ้งเตือนภารกิจมาว่า เพื่อนของคุณซึ่งเป็นผู้เล่นคนอื่น ที่อยู่คนละจักรวาลกัน ถูกออร์คบางตัวสังหาร ซึ่งออร์คตัวนั้นนะครับจะปรากฏในโลกของคุณ หน้าที่ของคุณก็คือตามล่ามัน และสังหารมันให้ได้เพื่อเป็นการล้างแค้นให้กับเพื่อนของคุณ ถ้าหากว่าคุณทำสำเร็จ คุณไม่ได้เพียงแค่ความสะใจ แต่คุณจะได้รับเป็น Vendetta Loot Chest หรือ Spoil of War ซึ่งเป็นของ Loot Box ที่ภายในจะมีอุปกรณ์ระดับสูง และค่าประสบการณ์มหาศาลที่ถ้าหากว่าเล่นปกติเนี่ย มันจะหาได้ยากมากๆ รวมถึงมันจะมีอุปกรณ์ที่ชื่อว่า Vendetta Set ที่มันจะหาได้จากการทำภารกิจเหล่านี้ด้วยครับ แต่ข้อเสียก็คือภารกิจในการจัดการออร์คเหล่านี้มันอาจจะยากกว่าภารกิจปกติ และก็คุณก็ต้องต่อออนไลน์เท่านั้นในการเล่นระบบเหล่านี้ Nier Automata Nier Automata เป็นเกมแอคชั่น Hack and Slash จากทาง Platinum Game กำกับโดยคุณโยโกะฮาโระวางจำหน่ายครั้งแรกในปี 2017 นี่คือเกมที่ถูกยกย่องว่าเป็นงานศิลปะชิ้นเอก ทั้งด้านเนื้อเรื่องและงาน art design ตัวเกมจะเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอนาคตอันไกลโพ้น ที่โลกมนุษย์ถูกยึดครองโดยเครื่องจักรต่างดาว มนุษย์ที่เหลือรอดจะต้องหนีออกไปตั้งหลักบนดวงจันทร์ และส่งหน่วยรบ Android ลงมาทำสงครามทวงคืนโลก และ Android ที่ถูกส่งมาอย่าง 2B หรือ 9S ก็เป็น Android ที่มีความรู้สึกนึกคิด ซับซ้อน และเต็มไปด้วยคำถามเกี่ยวกับปรัชญาชีวิต สำหรับ gameplay ของเกมนี้ก็เป็นเกมในแอคชั่น RPG ความเร็วสูง ที่ลื่นไหลผสมผสานกับการยิงแบบ Bullet Hell และสิ่งที่ทำให้เกมนี้มันเป็นตำนานก็คือ ฉากจบของเกมนี้ครับ ที่เกมนี้จะมีฉากจบหลักๆ 5 แบบ มีตั้งแต่ A B C D E และฉากจบที่แท้จริงของเกมนี้ก็คือ ฉากจบ E ครับ ซึ่งหลังจากที่คุณผ่านเรื่องราวอันแสนเจ็บปวดรวดร้าวมาทั้งหมดแล้ว เกมจะพาคุณเข้าสู่มิติมินิเกมที่เป็นเกมแนว Shooting Space Combat ที่คุณจะต้องต่อสู้กับ End Credit หรือรายชื่อทีมงานผู้สร้างเกม ซึ่งมันฟังดูตลกนะครับ แต่ความยากของมันก็คือ กระสุนจะสาดมาหาคุณจนนับไม่ถ้วน คุณนะครับไม่มีทางหลบพ้น คุณจะต้องตายซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนระบบจะถามคุณว่าต้องการความช่วยเหลือไหม ถ้าหากว่าคุณตอบตกลง และเครื่องคุณยังต่ออินเทอร์เน็ตอยู่ ยานลำเล็กๆจากผู้เล่นคนอื่นทั่วโลก จะบินเข้ามาล้อมรอบยานคุณ และช่วยคุณยิง ช่วยรับกระสุนแทน ซึ่งยานเหล่านั้นนะครับไม่ใช่ NPC เลย แต่มันคือข้อมูลเซฟเกมของคนที่เล่นจบไปก่อนหน้าคุณ และถ้าหากว่าคุณผ่านฉากนี้ไปได้ เกมจะถามคุณกลับว่า คุณยินดีที่จะลบข้อมูลเซฟเกมของคุณทั้งหมด เพื่อกลายเป็นยานลำเล็กๆ ไปช่วยเหลือคนอื่นที่กำลังลำบากในอนาคตหรือไม่ ซึ่งนี่มันคือฟีเจอร์ Multiplayer ที่ไม่ได้เป็นการให้ไอเทมแก่คุณ แต่มันเป็นการให้ประสบการณ์และการปลดล็อกฉากจบที่สมบูรณ์ที่สุด ซึ่งคุณจะไม่มีวันที่สัมผัสเลยถ้าหากว่าคุณเล่นแบบออฟไลน์ Pokemon Legends Arceus Pokemon Legends Arceus คือเกม Open World Action จากทาง Game Freak วางจำหน่ายครั้งแรกในปี 2022 บนเครื่อง Nintendo Switch สำหรับเกมภาคนี้คือการเปลี่ยนแปลงจากเกม RPG แบบ Turn Based เดิมๆ มาเป็นเกมกึ่ง Open World Action ตัวเกมจะพาเราย้อนกลับไปในภูมิภาคฮีซุย หรือชินโอในอดีต ในยุคที่มนุษย์กับโปเกมอนยังไม่ได้เป็นมิตรกัน โปเกมอนคือสัตว์ป่าที่ดุร้ายและก็น่ากลัว เราคือสมาชิกหน่วยสำรวจ Galaxy Expedition Team ที่ต้องทำภารกิจในการสร้างโปเกเด็กเล่มแรกของภูมิภาคให้สำเร็จ ถึงแม้ว่าตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนว Single Player แต่ว่าตัวเกมนี้ก็มีระบบ Multiplayer ที่ชื่อว่า Lost and Found System ต้องขอเกริ่นก่อนว่าความโหดของเกมภาคนี้ ก็คือเมื่อตัวละครของคุณ HP หมดและสลบลง คุณจะไม่แค่ถูกส่งกลับแคมป์แต่ถ้าว่ากระเป๋าไอเทมของคุณก็จะถูก drop ลงไว้ตรงนั้นด้วย ซึ่งของในกระเป๋าบางส่วนจะหายไปตลอดกาลถ้าหากว่าคุณเล่นเกมนี้แบบคนเดียว ซึ่งระบบ Lost and Found จึงเข้ามามีบทบาทครับ เมื่อคุณต่ออินเทอร์เน็ต กระเป๋าที่คุณทำตกจะไปปรากฏในโลกของผู้เล่นคนอื่น ซึ่งเป็นภารกิจที่ให้พวกเขาช่วยตามหา ถ้าหากว่ามีคนใจดีเก็บกระเป๋าคืนให้คุณ ของที่คุณทำหายก็จะถูกส่งกลับมาครบทุกชิ้น ในทางกลับกัน ถ้าหากว่าคุณเก็บกระเป๋าให้คนอื่น คุณก็จะได้แต้ม Merit Point ซึ่งแต้มนี้สำคัญมากๆครับ เพราะว่ามันใช้แลกไอเทมสำหรับการพัฒนาร่างโปเกมอน ซึ่งปกติแล้วมันหายากมากๆ ซึ่งสำหรับเกมนี้การต่ออินเทอร์เน็ตเอาไว้ มันเป็นประโยชน์มากๆ Death Stranding Death Stranding คือเกม Action Open World จากทาง Kojima Production กำกับโดยคุณฮิเดโอะ โคจิมะบิดาผู้สร้างซีรีส์ Metal Gear ตัวเกมนี้วางจำหน่ายครั้งแรกในปี 2019 ครับ ตัวเกมจะพูดถึงโลกอนาคตที่ล่มสลายจากปรากฏการณ์ที่ทำให้โลกคนเป็นและโลกคนตายซ้อนทับกัน ฝนที่ตกลงมาจะเร่งเวลาให้สิ่งของและสิ่งมีชีวิตแก่ชราลงในพริบตา มนุษย์ต้องหลบซ่อนอยู่ในใต้ดิน เราจะได้รับบทเป็นแซมพอตเตอร์บิดเจตยอดนักส่งของที่ต้องแบกสัมภาระฝ่าอันตรายเพื่อเชื่อมต่อระบบเครือข่าย เพื่อให้คนอเมริกากลับเป็นหนึ่งเดียวกันอีกครั้ง ตัว gameplay จะเน้นความสมจริงของการเดินทาง การจัดวางน้ำหนักของบนหลัง การทรงตัวปีนเขา และการดูแลสภาพรองเท้า ซึ่งฟังดูเหมือนน่าเบื่อนะครับ แต่พอเล่นจริงกลับกดดันและก็ลุ้นระทึกมากๆ รวมถึง gameplay การต่อสู้และก็เนื้อเรื่องทำได้โคตรดีเลย และภายในเกมนี้ก็มีระบบที่ชื่อว่า Social Strand System กับระบบในการช่วยกันสร้างสิ่งต่างๆ ถ้าหากว่าคุณเล่นเกมแบบออฟไลน์ คุณจะต้องทำการสร้างถนน สะพาน หรือจุดชาร์จไฟด้วยตัวคุณคนเดียว ซึ่งมันจะใช้ทรัพยากรมหาศาลจนแทบจะเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าหากว่าคุณเล่นแบบออนไลน์ ทันทีที่คุณเชื่อมต่อพื้นที่นั้นเข้ากับเครือข่าย สิ่งก่อสร้างของผู้เล่นคนอื่น จะปรากฏขึ้นมาในโลกของคุณทันที บันไดที่ใครบางคนเคยวางพาดหน้าผาไว้ เชือกไต่ที่เขาทิ้งไว้ หรือถนนไฮเวย์ที่คนทั้งเซิร์ฟช่วยกันลงขันสร้าง สิ่งเหล่านี้จะเปลี่ยนเป็นการเดินทางที่แสนลำบากให้กลายเป็นเรื่องง่าย นอกจากนี้คุณยังสามารถกดไลค์ให้กับสิ่งก่อสร้าง เพื่อเพิ่มเลเวลให้กับเจ้าของได้ด้วย โดยฟีเจอร์นี้มันเป็นฟีเจอร์ Multiplayer ในเกม Single Player มันเป็นการปลดล็อกความสะดวกสบาย และความรู้สึกไม่โดดเดี่ยว No Man's Sky No Man's Sky เป็นเกมสำรวจอวกาศจากทาง Hello Game วางจำหน่ายครั้งแรกในปี 2016 ตัวเกมเป็นเกมแนวสำรวจอวกาศที่มีดวงดาวให้สำรวจมากกว่า 18 ล้านล้านล้านดาวเคราะห์ คุณคือนักบินอวกาศที่ตื่นขึ้นมาบนดาวร้าง พร้อมยานที่พังเสียหาย เป้าหมายของคุณคือการซ่อมยานและเดินทางเข้าสู่ใจกลางจักรวาล คุณสามารถเป็นพ่อค้า โจรสลัด นักสำรวจ หรือสถาปนิกในการสร้างฐานทัพได้อย่างตามใจชอบ ซึ่งในจักรวาลที่กว้างใหญ่นี้ โอกาสที่คุณจะเจอคนที่จะพลุกพล่านมากๆ มันค่อนข้างน้อยมากๆ และการเจอผู้คนมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่จำเป็นขนาดนั้น นอกจากคุณจะเล่นฟีเจอร์แบบ Co-op Multiplayer ไปเลย แต่ภายในเกมนี้มันจะมีระบบที่ชื่อว่า Discovery Protocol ที่ถ้าหากว่าคุณนะครับเป็นคนแรกในการลงจอดบนดาวใหม่ หรือสแกนพบกับสัตว์สายพันธุ์ใหม่ คุณมีสิทธิ์ที่จะตั้งชื่อให้กับมัน และอัปโหลดมันขึ้นเซิร์ฟเวอร์กลาง โดยข้อมูลนี้จะถูกบันทึกไว้ตลอดกาลครับ ซึ่งถ้าหากว่ามีผู้เล่นคนอื่นเดินทางมาถึงดวงดาวดวงนี้ที่คุณเคยมา เขาจะเห็นชื่อที่คุณตั้งไว้ ซึ่งไม่ว่ามันจะเป็นชื่อเท่ๆ หรือชื่อตลก มันก็จะเป็นชื่อที่คุณตั้งไว้ตลอดกาล และจะเห็นชื่อคุณในฐานะผู้ค้นพบคนแรกด้วย รวมถึงตัวเกมจะมีโหมดที่ชื่อว่า Expedition ซึ่งเป็นภารกิจตามฤดูกาล ตัวเกมจะบังคับให้ผู้เล่นทุกคนต้องเริ่มจุดที่เดียวกัน และเดินทางไปที่เส้นทางเดียวกันทำให้พื้นที่นั้นเต็มไปด้วยฐานทัพ ข้อความที่ผู้เล่นทิ้งไว้หากัน ซึ่งการปลดล็อกในของรางวัลโหมดพิเศษนี้ก็มีมากมาย เช่น ยานรบสีทอง สัตว์เลี้ยงเอเลี่ยน และอื่นๆอีกมากมาย Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain มาต่อกันที่ผลงานของคุณโคจิมะอีกครั้ง กับเกม Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain เกมแนวแอคชั่นลอบเร้นที่วางจำหน่ายออกมาในปี 2015 กับภารกิจที่เราจะรับบทเป็น Big Boss ผู้นำกองทหารรับจ้างของ Diamond Dog ที่ภารกิจคือการแก้แค้นองค์กรไซเฟอร์ ที่ทำลายฐานทัพเก่าของเรา ตัวเกมจะเป็นเกมแนว Tactical Stealth ที่ให้อิสระคุณสูงสุด คุณจะบุกเงียบๆไล่จัดการศัตรูทีละคน หรือจะขี่หุ่นยนต์ยิงถล่มก็ได้ ถึงแม้ว่าตัวเกมนี้จะเป็นเกม Single Player แต่ตัวเกมจะมีโหมด Multiplayer ที่ชื่อว่า FOB หรือ Forward Operating Base ที่ผู้เล่นสามารถสร้างฐานสาขา และบุกปล้นฐานคนอื่นได้ สิ่งที่โหดร้ายก็คือ ผู้เล่นสามารถสร้างอาวุธนิวเคลียร์เพื่อปราบปรามไม่ให้คนอื่นมาบุกก็ได้ แต่ทว่าคุณฮิเดโอะโคจิมะได้ซ่อน cutscene ลับเอาไว้หนึ่งฉาก ซึ่งเป็นฉากจบเชิงสัญลักษณ์เกี่ยวกับการปลดอาวุธนิวเคลียร์ แต่เงื่อนไขผมว่ามันยากที่สุดในโลกของวิดีโอเกมเลยก็ว่าได้ คือมันต้องทำให้ผู้เล่นทุกคนในเซิร์ฟเวอร์ เช่น บนเครื่อง PlayStation 4 ทั้งโลก ต้องตกลงใจทำลายอาวุธนิวเคลียร์ของตัวเองทิ้งให้หมด จนจำนวนนิวเคลียร์ในเซิร์ฟเวอร์เหลือศูนย์คุณก็จะได้ฉากจบลับไป ซึ่งนี่มันคือการทดลองทางสังคมระดับโลก ว่ามนุษย์เราต่อให้เป็นเกมเมอร์คนธรรมดา จะสามารถยอมทิ้งอำนาจเพื่อสันติภาพได้หรือไม่ มีการรายงานออกมาแล้วนะครับว่าสำหรับฉากจบนี้ไม่เคยมีใครทำได้จริง นอกจากที่มันหลุดออกมาเพราะว่าระบบผิดพลาดเท่านั้น แต่ผมก็ต้องยอมรับว่านี่มันคือหนึ่งในไอเดียที่เจ๋งที่สุดที่ผมเคยเห็นเลย Demon Souls ปิดท้ายด้วยต้นกำเนิดเกมตระกูลโซอย่าง Demon Souls เกมจากทาง From Software ที่วางจำหน่ายครั้งแรกในปี 2009 ตัวเกมจะพูดถึงอาณาจักรที่ถูกปกคลุมด้วยหมอกปีศาจ เราคือผู้กล้าที่ต้องเข้าไปล่าวิญญาณปีศาจและทำให้ The Old One หลับไหลอีกครั้ง gameplay จะเน้นความยาก ความตายคือบทเรียน บรรยากาศที่กดดัน แต่ภายในเกมนี้ก็มีระบบที่ล้ำหน้ามากๆ ที่ชื่อว่า World Tendency หรือแนวโน้มของโลก ซึ่งตัว World Tendency นะครับมี 2 ขั้ว ก็คือสีขาวและสีดำ ซึ่งถ้าหากว่าโลกเป็นสีขาวศัตรูจะอ่อนแอลง แต่drop ของน้อย และจะมีเส้นทางลับเปิดออก เช่นบันไดที่เคยหักจะซ่อมเอง หรือประตูที่เคยล็อกจะเปิด ให้คุณเข้าไปเก็บอาวุธในตำนานได้ แต่ถ้าหากว่าโลกเป็นสีดำศัตรูจะโหดขึ้น มีปีศาจสีแดงที่เป็น Black Phantom โผล่มาไล่ล่าคุณ แต่ว่ามันจะ drop ของดีมาก ประเด็นก็คือในเกมเวอร์ชันต้นฉบับของเครื่อง PlayStation 3 ค่า World Tendency จะอิงกับค่าเฉลี่ยของผู้เล่นทั้งเซิร์ฟเวอร์ครับ ถ้าช่วงนั้นผู้เล่นค่อนข้างเก่ง ผู้เล่นหลาย ๆ คนไม่ค่อยตาย โลกของเกมคุณก็จะเอนไปทางสีขาวโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าหากว่าช่วงนั้นคนตายกันเยอะ โลกของคุณก็จะมืดมนแล้วก็โหดร้ายขึ้นกลายเป็นทางสีดำ ซึ่งนี่มันคือไอเดียที่สุดยอดมาก ๆ เพราะการกระทำของคนแปลกหน้านับหมื่นคน ส่งผลต่อสภาพแวดล้อม ประตูลับและไอเทมที่คุณจะต้องเจอในเกมของคุณเอง ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราแล้วก็ผู้เล่นคนอื่นกำลังร่วมชะตาเดียวกัน และนี่คือไอเดีย Multiplayer ในเกม Single Player ที่เจ๋งมาก ๆ บางระบบมันอาจจะเป็นเงื่อนไขที่ท้าทาย แต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่ามันช่วยเติมเต็มประสบการณ์ของเกมให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นเลย และคุณล่ะครับมีระบบไหนที่เป็นระบบ Multiplayer ในเกม Single Player ที่เข้าข่ายในหัวข้อนี้บ้าง คุณสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ทางด้านล่างได้เลยครับ โอเคครับ แล้วผมก็ต้องขอจบคลิปนี้ก่อนดีกว่า ซึ่งถ้าหากว่าใครชอบใจ ผมก็ต้องฝากให้ท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้ววันนี้กับผมบาสก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ